สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินทุเรียน ทุเรียนซื้อไว้ลืมแหมค่ะพี่น้อง มันนั่นเละแล้วนี่ นิ่ม มันบ่กรอบนอกนุ่มใน มาค่ะ มากินนำกัน มีสี่พูค่ะพี่น้อง มากินนำกัน ทุเรียนหน้านี่ มันสิแซ่บบ่ <laughs> หอมหอม หวาน มื้อนี้อยู่ระยอง ครึ้ม แต่ว่าฝนบ่ทันตกค่ะ มืด มาบ้านก็บ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะพี่น้อง จักยากหยัง ไปเฮ็ดธุระข้างนอกมาแล้ว ก็กินข้าวข้างนอกมาแหมค่ะ คือแบบ ประมาณว่า มันมีแนวกินหลาย จอดรถอยู่ข้างทาง อันนี้ก็อยาก อันนี้ก็อยาก จั่งซี้แหม เฮาก็เลยซื้อกิน ซื้อกิน บัดนี้สิมาเฮ็ดคลิปก็ มันอิ่มแล้วแหมค่ะ <laughs> ประมาณนี้ล่ะ ถ้ามาเมืองไทยยามใดนี่ เละ แต่อร่อย <laughs> แซ่บ เบิ่ง พูใหญ่ๆ พูนี้สิกินหมดบ่ มากินนำกัน เนื้อหนามาก สองพูก็อิ่มละ โอ้ย แค้น กินฟ้าวหลาย กินเร็วหลาย สองพูใหญ่ๆ อิ่มเลยค่ะพี่น้อง กินบ่สมกับความตั้งใจความอยากเลย แต่ว่าอิ่ม คลิปนี้คลิปสั้นค่ะพี่น้อง กินทุเรียน กินแบบง่ายๆ คิดฮอดพี่น้องก็เลยกินแบบง่ายๆ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ